คือแถวกลางเนี่ยจะเป็นการพูดถึงว่าในประเทศเราเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยจะมีเป็นยุคนะครับก็จะมีหลักๆเป็นยุคลพบุรี
อืม ครับ
อู่ทองนะครับ สุโขทัย ลพบุรีสุโขทัยอู่ทองนี่จะเหลื่อมๆแล้วก็อยุธยา
เหลื่อมกันอ่า
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของพระศิลปะ
อืม
ลพบุรีนะครับ อันนี้คือพระร่วงพิมพ์รัศมี
กรุ
พบที่กู่วัดกลางนครปฐม
โอ้ไปอยู่ตรงนครปฐม
คือจะเห็นได้ว่าสมัยนั้นใช่คือคือก็มีความเจริญรุ่งเรืองที่ขยายอำนาจไปนะครับ
ครับ
อันนี้จะพบที่นครปฐมนะครับซึ่งองค์นี้จะเป็นองค์สวยระดับต้นๆเลย
อืม เท่ากับว่าอาณาจักรลพบุรีนี่ใหญ่มากนะ
ใหญ่ครับ
ใหญ่มาก
ก็จะมีคงจะมีคหบดีมีขุนนางไปปกครองตามที่ต่างๆ
ครับ อ๋อ
ซึ่งแต่ละที่เขาก็จะมีงานช่าง
ครับผมผมขออนุญาตชมนะครับ
แต่ต้องเป็นช่างช่างหลวงที่มีเป็นเพราะเชิงศิลป์จะสูงมากเลยนะครับ
อืม ครับ นะฮะองค์นี้เนี่ยคือเหมือนกับมีรัศมีด้วยไหมครับ
ใช่ครับมีรัศมีขึ้นมา
อืม
เป็นพระร่วงที่พบที่นครปฐม ซึ่งองค์นี้จะถ้าในวงการนี้น่าจะสวยเป็นลำดับต้นๆเลย
ครับ
นะครับของวงการ
หายาก
โอ้โหหายากหายาก
แล้วพี่หมอเคยเจอในวง
เจอไม่ค่อยสวยครับส่วนใหญ่เจอไม่ไม่สวย
อ่า แล้วในวงการเขาเล่นกันเนี่ยมีกี่จำนวนหลัก
ถ้าสวยนี่น่าจะเป็นหลักหน่วยส่วนใหญ่ที่เจออื่นๆมักจะไม่ค่อยเห็นหน้าตาหรือว่าผุพังไปเยอะ
หลักหน่วย อืม อ๋อแต่นี่หน้าตาชัดมาก
อันนี้หน้าตาชัด
คือทั้งรัศมีด้านข้างหน้าตาพิมพ์พิมพ์นะครับทั้งหมดเนี่ยครบเต็มฟอร์มมากๆนะฮะ